ขอบคุณมากๆนะคะ น้องนุ้ยนะคะป้าเต่านะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะ พอดีลงไปทำกับข้าวทำอะไรให้หลานข้างล่างนะคะ ยุ่งนะคะหลาน วันนี้วันเสาร์เนาะ คนนั้นจะกินอันนั้นคนนั้นจะกินอันนี้โอ้ยยุ่งนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ น้องกุ้งสดนะคะขอบคุณค่ะน้องนุ้ยนะคะ ป้าเต่านะคะป้าเต่าไปแล้วเนาะ ที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องกุ้งสดนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ต้องเป็นแนวนอนเนาะถ้าเราจะตั้งอันนี้นะคะ ที่จริงมันทำไม่ยากหรอกนะ มันทำไม่ยาก ขอบพระคุณนะคะ แต่พี่ว่าถ้าจะให้มันปังไลฟ์แบบแนวตั้งอะ ถ้าไลฟ์แล้วไลฟ์แนวตั้งแล้วเราตั้งโคครั้งเดียวนี่แหละแต่เราขึ้นไม่นานขึ้นเหมือนน้องลูกหนอนอะ มันอันนั้นอะโอกาสจะปังได้แต่ถ้าแนวนอนจะไม่ปัง แนวนอนจะได้โค ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะทุกท่านนะคะ ที่มาจอดให้นะคะ น้องนุ้ยนะคะ ยายจันนะคะขอบคุณนะคะยายจันพาเซฟนะคะ ขอบพระ